นี่ยังกระโหมดแบบมองรถข้างนอกนะฮะ นี่เราสามารถเลือกมุมได้นะครับ นี่โดยจะให้รถเนี่ยเป็น transparency ก็คือใสๆนะฮะ และจะได้มองเห็นรอบคันได้ง่ายๆ ทำรูปมือตัว V ค้างไว้ สอง วินะ จะเป็นการถ่ายรูปนะฮะ นี่ถ่ายรูป เอ้ย กูริโกะขึ้นเลยนะฮะ เปิดตัวแล้วกับรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่จากจีน เทคโนโลยีต้องบอกล้ำสมัยน้องๆ Tesla เลย กับแบรนด์ Changan คันนี้ โยสวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่องเวดันการันตีแห่งนี้นะครับ วันนี้นะ ผมมาเปิดตัวนะกับรถไฟฟ้าที่ใครหลายคนรอคอยอยู่นะครับ กับแบรนด์ Changan นะฮะ อย่างที่เรารู้กันว่า Changan นะครับ จะเอารถไฟฟ้ามาทำตลาดในบ้านเรา แถมจะมาตั้งโรงงานผลิตในบ้านเราอีกด้วยนะครับ ซึ่งจะเปิดมาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นภายใต้ซีรีส์ Deepal นี่เองนะครับ กับรุ่นแรกนะฮะนี่คือ เอส ยู วี Crossover Deepal S ศูนย์ เจ็ด นี่เองนะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่า โอ้โห มิติตัวรถนะฮะพอๆกับ Tesla Model Y เลยนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งนะต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ในศึกตลาดเก๋งไฟฟ้าที่กำลังดุเดือดนะครับ กับตัวนี้นะฮะ Deepal L ศูนย์ เจ็ด เลยนะครับ คือต้องบอกว่าเอามาแข่งกับ Tesla Model สาม และ BYD Seal นะฮะ คือ segment ตรงกันเป๊ะ ๆ เลยนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่ามีดีเรื่องของเทคโนโลยีแพลตฟอร์มที่ไม่เหมือนใคร จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราพามาเจาะดูกันเลย เรามาเริ่มรุ่นแรกครับ กับเจ้าตัว Deepal L ศูนย์ เจ็ด นะครับสำหรับเจ้าตัวเก๋งซีดานไฟฟ้าคันนี้นะ นับว่าเป็น D segment ซีดานนะครับ ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะต้องบอกว่าของ Changan เองจะเป็นรถสไตล์สปอร์ตนะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะฮะก็คือไฟหน้านะครับ จะเป็น แอล อี ดี Daylight นะครับกับไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมด้วยไฟที่เรียกว่าเป็นกลีบดอกไม้สามแฉกนะครับ ด้านบนนะฮะจะเป็น Daylight หมดนะฮะส่วนไฟหน้าจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แถมตรงนี้นะครับ ถ้ามองลงไปเนี่ยมันจะมีช่องลมนะ เป็นตัวแหวกอากาศนะฮะเพื่อให้อากาศเนี่ยไม่เข้าไปต้านในล้อนะเวลารถมันวิ่งนะครับ นอกจากนี้นะฮะคันนี้มีระบบ Autopilot นะคือสามารถทำให้รถเนี่ยขับเคลื่อนได้เองนะครับ ก็คือ Lane Keeping บวก Adaptive Cruise เนี่ยจะมีองค์ประกอบเพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านหน้านะแบบ Full เอช ดี นะ หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับเรดาร์จะอยู่ด้านนี้นะครับอ่าเพราะว่าต้องใช้ในการปรับความเร็วตามรถคันหน้านะครับ แล้วก็มีกล้องด้านบนนะครับ บริเวณหน้ารถอีก สอง ตัวนะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างสิ่งที่เห็นและเตะตาที่สุดนะก็คือตัวนี้นะ หลายคนบอกว่าถ้าเป็น Tesla ก็จะเป็นกล้องใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเอาไว้ใส่ตัว LiDAR นะครับ เอาไว้รองรับตัวรถที่มี Autonomous Driving Level สี่ ขึ้นไปนะครับ ก็คือถ้าอยากมีก็คืออัปเกรดเพิ่มนะครับ ส่วนกล้องมันจะมาอยู่ตรงนี้นะ กระจกด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกเลยนะครับ ชอบมากนี่ที่เปิดประตูนะฮะคือรถไฟฟ้ามันเงียบนะฮะสิ่งที่สำคัญเลยคือที่เปิดประตูนะบางทีถ้ามันแบบยื่นออกมาเนี่ยจะเกิดเสียงได้นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยคือมันจะหุบเข้าไปเวลาเรากดล็อกปุ๊บ นี่หรือเวลาเราขับรถมันก็จะหุบเข้าไปนะครับเวลาเปิดรถก็จะออกมาอย่างนี้ นี่นะฮะนี่คือที่เปิดประตูนะฮะ นี่มันต้องอย่างนี้สิฮะรถไฟฟ้านะครับ นี่ยางที่ให้มานะครับนี่นี่คือลายล้อแม็กที่ให้นะฮะยางที่ให้นะเป็นขอบสิบเก้านะครับสองสี่ห้า สี่ห้า ห้าสิบเก้านะครับลายแม็กก็คือจะมีลายเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เอามาอย่างละรุ่นก่อนนะเพื่อเอามาเริ่มต้นตลาดดูว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังนะฮะก็จะมีตัวที่เป็นกล้องนะครับนี่จะมีกล้องด้านหลังอยู่ตรงนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเทคโนโลยีของรถคันนี้นะกล้องที่มีรอบคันเนี่ยมันใช้ในการประเมินผลแบบ image processing นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันตอนที่พูดถึงแพลตฟอร์มนะซึ่งเวลาเราขับไปนะฮะมันสามารถเปิดเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศามองรอบรถได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูตอนเข้าข้างในนะฮะก็คือใช้ภาพของกล้องรอบคันเนี่ยเอามาประมวลผลนะครับแล้วก็อยากให้ดูนะฮะคันนี้ที่เขาบอกว่าเป็น sport fastback เนี่ยมันคือยังไงนะมันคืออย่างนี้นะครับนี่นะฮะ นี่ จะเห็นว่าถ้าเป็นเก๋งไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Seal หรือเจ้าตัวโมเดลสามเนี่ยฝากระโปรงหลังเนี่ยจะเปิดไม่รวมกระจกแบบนี้นะครับอย่างนี้มันจะดูเป็นแนวแบบสปอร์ตฮัชแบ็กนะห้าประตูนะครับก็คือกระจกเนี่ยจะถูกเปิดขึ้นไปด้วยนะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของนะถ้าเป็นโมเดลสามหรือ Seal เนี่ยก็คือเปิดแค่ตัวฝาที่เป็นฝากระโปรงเหล็กนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับอันนี้คือเปิดได้ทั้งชิ้นเลยนะฮะโอ้โหใหญ่มากนะครับ ฟืบ นี่ นี่นะครับดีไซน์นะฮะไฟ แอล อี ดี เป็นเส้นนะครับอย่างนี้นะฮะแล้วก็จุดเด่นนะฮะก็คือไฟที่เป็นลาย แอล อี ดี กลีบดอกไม้ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ที่ให้เพิ่มขึ้นมานะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือเจ้าตัว Ultrasonic ครับ Ultrasonic ที่ให้มานะจะมีด้านหน้าและด้านหลังครับด้านหน้าจะมีสองจุดนะครับด้านหลังจะมีทั้งหมดสี่จุดด้วยกันแบบนี้ ทีนี้มาดูเรื่องของหลังคานะครับตัวนี้นะฮะหลังคาที่ให้มานะเป็นกระจกพาโนรามิกนะครับตัวนี้จะไม่มีเฉดนะต้องบอกว่าอันนี้เป็นหลังคาตัดแสงกันความร้อนนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนลองขับนะเดี๋ยวผมจะไปลองดูว่ามันร้อนจริงหรือเปล่านะฮะต้องลองขับจริงๆก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับหรือตัว เอส ยู วี นะฮะตัวนั้นจะมีเฉดไฟฟ้าให้ด้วยนะฮะตัวนี้ไม่มีนะครับถ้าเป็นตัวเก๋งนะฮะเรามาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีการชาร์จกันบ้างนะครับแหมนะครับถ้าพูดถึงเทคโนโลยีการชาร์จตัวนี้นะที่ชาร์จจะอยู่ด้านหลังฝั่งคนขับนะครับด้านหลังขวานะครับนี่นะฮะรูก็จะเป็น ซี ซี เอส สอง นะครับ ดี ซี จะรองรับอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะถ้าชาร์จประมาณ สามสิบถึงแปดสิบเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีนะครับส่วนถ้าเป็น เอ ซี นะครับก็ทั่วไปนะเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ทีนี้ครับเราพูดถึงเทคโนโลยีของยานยนต์ไฟฟ้าแน่นอนเราก็ต้องพูดถึงเทคโนโลยีของแพลตฟอร์มนะครับอย่าง Changan เองนะฮะก็มีการลงทุนสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองขึ้นมานะในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะซึ่งก็บอกว่าลงทุนเยอะมากนะประมาณ หนึ่งแสนล้านหยวนนะหรือประมาณ ห้าแสนล้านบาทนะซึ่งช่วงนั้นก็เจอโควิดนะค่ายรถหลายค่ายก็หยุดพัฒนานะครับแต่ Changan บอกว่าฉันจะไม่หยุดนะเพราะว่าถ้าไม่พัฒนาตัวนี้ให้สำเร็จนะก็ยากที่จะกระโดดเข้าสู่อุตสาหกรรม EV นะครับซึ่งแพลตฟอร์มที่เขาทำออกมาก็คือเจ้าตัว อี พี เอ หนึ่ง นี่เองนะครับซึ่งในตัวแพลตฟอร์มเองนะครับก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่การระบายความร้อนระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าและที่สำคัญนะก็คือระบบเทคโนโลยีที่ใช้ในการควบคุมรถนะทั้งหมด สาม โมดูลด้วยกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนทีละส่วนนั้นเริ่มจากแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ แบตเตอรี่ของตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าแบตเตอรี่ของ Changan เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้นะฮะไหนๆก็อันนี้แล้วนะครับขอวัด ground clearance ไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่ ground clearance นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เซนนะครับประมาณ สิบเจ็ด เซนนะครับซึ่งแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ของ ซี เอ ที แอล กับอีกเจ้าหนึ่งคือ ซี เอ แอล บี นะครับหรือ แคล บี นี่เองนะครับเป็นลิเธียม ternary หรือลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับเป็นแบตเตอรี่โมดูลทั้งหมด เก้า โมดูลเอามาต่อกันนะครับซึ่งความโหดของตัวนี้นะฮะก็คือไม่ได้เอากล่องแบตเตอรี่มายัดเขาเอาประกอบเข้ากับโครงรถเลยนะครับโดยใช้โครงรถเนี่ยเป็นกล่องแบตเตอรี่เสริมความแข็งแรงเอาซึ่งได้มีการเสริมความแข็งแรงนะก็คือจะมีอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับอยู่ด้านข้างในตรงนี้นะครับสองด้านส่วนด้านหน้าด้านหลังก็คือจะเป็นคานของตัวรถนะครับเป็นตัวกั้นนะครับเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่รับแรงกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับไอ้เจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าระบบการระบายความร้อนอันนี้นะฮะซึ่งหลายคนก็กังวลนะครับเพราะว่าบ้านเรามันร้อนเนาะอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ที่ความร้อนนะครับตัวนี้นะแบตเตอรี่ระบายความร้อนด้วยแอลกอฮอล์นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ BYD Seal หรือ Tesla เนี่ยก็คือจะใช้น้ำยาแอร์หรือเราเรียกว่า heat pump นะครับก็คือเอาน้ำยาแอร์วิ่งเอาแต่ตัวนี้เนี่ยแอลกอฮอล์ระบายความร้อนเพราะแอลกอฮอล์เนี่ยดูดความร้อนได้ดีกว่าน้ำยาแอร์นะครับก็คือเอาแอลกอฮอล์มาวิ่งในแบตเตอรี่แพ็คแล้วก็มาทำการแลกเปลี่ยนความร้อนนะฮะกับน้ำยาแอร์อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็บอกว่ามันจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของแบตเตอรี่ heat ได้นะครับและสุดท้ายนะของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับความเจ๋งเลยนะก็คือว่ามันสามารถเชื่อมต่อภายนอกได้ก็คือใช้ Smart บี เอ็ม เอส นะฮะในการเชื่อมต่อเราสามารถเชื่อมต่อข้อมูลจากแบตเตอรี่ขึ้นคลาวด์ได้เลย สามารถรู้ status หรือสุขภาพแบตเตอรี่ได้โดยการไปอัปเดตในอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งอันนี้เก็บข้อมูลขึ้นคลาวด์หมดสามารถ track ได้รู้ว่าแบตเตอรี่เป็นยังไงร้อนไหมหรือมีความเสี่ยงที่แบตเตอรี่จะเกิดความผิดพลาดนะครับซึ่งระบบมันจะเข้าไปควบคุมแจ้งเตือนได้ทั้งหมดนะฮะนี่คือความเจ๋งของ e แพลตฟอร์ม อี พี เอ ในส่วนของแบตเตอรี่ มาดูตัวนี้กันบ้างนะ ซึ่งหลายคนบอกว่า โอ้ชอบมากกับ เอส ยู วี Crossover อย่าง เอส ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับ โดยแพลตฟอร์มนะทั้ง สอง รุ่นนะ ทั้ง L ศูนย์ เจ็ด และ S ศูนย์ เจ็ด เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันก็คือ อี พี เอ วัน นะครับ ฐานล้อทั้ง สอง รุ่นนะเท่ากันนะครับ ก็คือฐานล้ออยู่ที่ สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตรนะครับ โดยที่แบตเตอรี่นะฮะใช้ขนาดเท่ากันด้วยนะ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ น้ำหนักรถนะถ้าเป็นตัว L ศูนย์ เจ็ด จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ตันนะครับ ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ตัน ต่างกันแค่ประมาณ ร้อย โลเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะระยะทางถ้าเป็น L ศูนย์ เจ็ด เนี่ยจะวิ่งได้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ส่วนคันนี้จะวิ่งได้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ เรามาดูนะฮะ พูดถึงแพลตฟอร์มกันต่อนะครับ อย่างตัวนี้นะฮะ ขอทักก่อนนี่ก็ที่ชาร์จอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ เรื่องของสเปคการชาร์จ ดี ซี แปดสิบเจ็ด เอ ซี เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ นี่จะอยู่ด้านนี้นะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าแพลตฟอร์ม เราพูดถึงแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ ว่าแบตเตอรี่เป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี มีระบบดิจิตอลนะฮะ Management System หรือ ไอ บี ซี นะครับ เชื่อมต่อบนคลาวด์นะครับ มอเตอร์นะครับ ทั้ง สอง รุ่นเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์นะ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ โดยมอเตอร์นะต้องบอกว่าเป็นชุดที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพนะถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ใส่ไฟฟ้าเข้าไป หนึ่งร้อย แรงหรือ output ที่ออกมาหมุนล้อเนี่ยก็คืออยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ชุดควบคุมมอเตอร์เนี่ยจะอยู่นะฮะอยู่ตรงมอเตอร์หมดเลยนะครับ ก็คือมีทั้งชุดควบคุม เอ็ม ซี ยู นะครับ On Board Charger เพราะว่าที่ชาร์จอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ดี ซี to ดี ซี นะครับ อี ซี ยู Motor Control Unit เซเว่น in วัน เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะอยู่บนตัวระบบขับเคลื่อนเพลาล้อหลังทั้งหมดนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มอันนี้รองรับถึง สอง มอเตอร์นะครับ ก็คือทั้งมอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังแบบ All Wheel Drive ด้วยนะครับ แต่ตัวรุ่นที่เอามาขายเราเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวเท่านั้น นอกเหนือจากเทคโนโลยีมอเตอร์นะฮะ แล้วก็เทคโนโลยีแบตเตอรี่นะ รถยนต์ไฟฟ้ามันยังมีเทคโนโลยีอื่นๆนะที่ช่วยในการควบคุมนะ อย่างแพลตฟอร์ม อี พี เอ หนึ่ง อันนี้นะครับ มันมีเทคโนโลยีในการช่วยควบคุมรถทั้งหมด สาม โมดูลด้วยกันนะครับ โมดูลแรกนะก็คือโมดูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีตัวรถนะฮะ เรียกว่า Smart Vehicle Domain Control นะครับ ก็คือช่วยในการควบคุมรถทั้งหลายช่วงล่าง ระบบอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเข้ามาช่วยนะครับ ระบบที่สองนะก็คือระบบที่ช่วยในการขับขี่นะเขาเรียกว่า Cockpit Domain Control นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับ ถ้าเกิดว่ารถเบรกกระทันหันนะครับ อันนี้มีการแจ้งเตือนเหมือน Tesla เลย คือมันคำนวณระยะนะ เพราะมันมีกล้องมีเซ็นเซอร์รอบคัน มันคำนวณระยะความเร็วแล้วก็แจ้งเตือน ถ้าไม่ทันจริงมันช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ พูดแล้วเราก็เข้าไปในรถดูนะครับว่าเป็นยังไง โอ้นี่เพิ่งเห็นนะครับว่ากระจกนี่เป็นกระจกแบบไม่มีโครงนะฮะสปอร์ตนะครับ แล้วก็เวลาปิดเปิดนะเป็นปุ่มกดเหมือนกัน จะเห็นว่าพอเราเข้ามาเนี่ยจอมันจะเอียงมาหาเรานะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยจะปรับตามคนขับที่เราเมมเอาไว้นะฮะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าอยู่ในเรื่องของเทคโนโลยี Cockpit Domain Control นะก็คือเทคโนโลยีที่ช่วยในการขับขี่นะครับของห้องคนขับทั้งหลายนะครับ ทีนี้เราพูดให้จบนะฮะกับส่วนเทคโนโลยีที่สามนะฮะก็คือส่วนในการช่วยขับนะฮะหรืออัตโนมัติ Domain Control Unit นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้ามันมีเรื่องของเทคโนโลยีรถขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ ซึ่งแพลตฟอร์ม อี พี เอ หนึ่ง เนี่ยคือรองรับไปถึงอัตโนมัติ Driving Level สี่ นะครับ ซึ่งมันก็ต้องมาเพิ่มฮาร์ดแวร์นะ แต่อันนี้คือต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการแข่งขันว่าเขาจะมาทำตลาดเนี่ยทำยังไงราคาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าใส่เทคโนโลยีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น LiDAR เอง หรือกล้องความละเอียดสูงนะครับ ต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่ามีการรองรับอัตโนมัติ Driving นะ หรือมีระบบ Auto Pilot นะครับก็คือ Lane Keeping บวก Adaptive Cruise นะครับ แต่ก็ต้องอาศัยการเก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นการเก็บข้อมูลแบบ Image Processing นะฮะ ก็คือเก็บข้อมูลทั้งกล้องรอบคัน ประมวลผลด้วยภาพ แล้วก็อัพขึ้นคลาวด์นะครับ แล้วก็จะเรียนรู้นะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าอย่าง Changan เองเนี่ยเพิ่งจะมาทำตลาดในต่างประเทศนะที่เป็นรถพวงมาลัยฝั่งขวานะ ดังนั้นข้อมูลในการขับขี่นะครับ มันก็จะต้องมีการเก็บแล้วก็เรียนรู้กันไประดับหนึ่งก่อนรถถึงจะฉลาดขึ้น ไปสู่ของเลเวลการขับขี่อัตโนมัติอย่างเลเวลสี่ได้ เดี๋ยวเรามาดูเทคโนโลยีนะครับที่อยู่ในห้องคนขับเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจที่ช่วยในการขับขี่บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองปรับดูนะฮะนี่สมมุติเราจะขับนะฮะเราก็ปรับเบาะนะครับนี่ Seat Memory นะครับตำแหน่งคนขับนะฮะในการล็อกอินเข้ามานะครับนี่จะเห็นว่าเราสามารถปัดให้คืนตำแหน่งที่เราเซตไว้ได้นี่อย่างนี้นะครับนี่โดยเฉพาะคนขับนะฮะฟืบนี่นะครับโอเค เรามาลองโหมดที่ผมบอกว่าไอ้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยเจ๋งขนาดไหนนะครับอ่ะผมกดปึ๊บนี่คือต้องบอกว่าตัวกล้องเนี่ยเวลาวิ่งไปมันก็จะมีการบันทึกไปด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ภาพที่มันเก็บรอบคันเนี่ยมันจะอัพขึ้นคลาวด์แล้วก็ใช้ในการประเมินผลนะครับ นี่ผมชอบมากก็คือโหมดนี้นะนี่ สาม ดี นะครับ นี่ยังกับโหมดแบบมองรถข้างนอกนะฮะนี่เราสามารถเลือกมุมได้นะครับนี่โดยจะให้รถเนี่ยเป็น transparency ก็คือใสๆนะฮะและจะได้มองเห็นรอบคันได้ง่ายๆ อย่างนี้นี่เราเลือกมุมได้นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็คือใช้กล้องที่เราเห็นอยู่รอบคันนะไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านข้าง กล้องด้านหน้ากล้องด้านหลังนะในการประเมินผลออกมาเป็นภาพ สามร้อยหกสิบ องศาอันนี้นะครับ ซึ่งเราบอกว่าตัวนี้นะฮะใช้ชิปเซ็ตนะฮะต้องบอกว่าแรงมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดดูหน่อยนะฮะนี่นะครับ Qualcomm แปดหนึ่งห้าห้า หน่วยความจำ สิบสอง จิก คลังข้อมูลของรถ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก นอกเหนือจากนี้นะครับ ตัวรถนะฮะยังมีระบบเรียกว่า โอ ที เอ นะ หรือ Over the Air ในการอัปเดตนะ เหมือน Tesla เลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดขายของ Changan เลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า โอ ที เอ ของเขาเนี่ยแรงก็คือใช้เวลาในการอัปเดตซอฟต์แวร์นะฮะสั้นกว่าชาวบ้านเขานะครับ และที่สำคัญนะครับ คือมันจะมีระบบสำรองนะฮะ เวลารถอัปเดตนะบางครั้งเนี่ยเราเคยเห็นไหมอัปเดตแล้วมัน fail กลายเป็นว่ารถมันจะเออเออนะฮะ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีระบบสำรองนะครับก็คือแยกกันอัปเดตก็อัปเดตไป ตัวระบบการทำงานหลักก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ ถ้าเกิดเกิด fail ขึ้นมานะฮะตัวรถก็ยังสามารถทำงานได้ปกตินะฮะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้คือ safety นะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือเรื่องของ Cyber Security นะครับ เราจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยมันมีการส่งข้อมูลไปส่วนกลางนะ ถ้าเป็น Tesla ก็คือจะเป็น Data Dojo Center นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันหมายความว่าคนอื่นก็สามารถแฮ็กเข้ามาในรถได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาให้ความสำคัญนะ เพราะว่าข้อมูลที่มันจะส่งขึ้นไปก็คือข้อมูลคนขับ ข้อมูลรอบคัน ข้อมูลแบตเตอรี่นะ เพราะแบตเตอรี่มันจะมีระบบเทคโนโลยีที่เรียกว่า ไอ บี ซี นะครับ สามารถอัปเดตขึ้นไปในคลาวด์ได้ในการตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ของรถนะครับ ซึ่งการเข้าถึงพวกนี้ได้นะเขามี Cyber Security ในการป้องกันความเป็นส่วนตัวของรถด้วยนะ ของข้อมูลด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เรามาดูกันต่อนะฮะ คือฟังก์ชันในรถนี่ต้องบอกว่าเยอะมากนะฮะ ผมอยากให้ดูนะนี่ มันมีระบบสั่งงานด้วยการขยับนะครับ ซึ่งมันจะอาศัยว่าเนี่ยมันจะมีกล้องอยู่ข้างในนะครับ มีกล้องอยู่ตรงนี้นะฮะ คือบางครั้งเนี่ย เออนี่เป็นภาษาไทยแล้วนะ เพิ่งสังเกตนะฮะเขาบอกว่าเวลาเราสั่งการเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราขับมันมีสั่งเสียงใช่ไหมเสียงมันก็ต้องมีเรื่องของภาษา สั่งไปเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะฮะ นี่สั่งมือเลยนะครับทำรูปมือตัว V ค้างไว้สองวินะ จะเป็นการถ่ายรูปนะฮะนี่ ถ่ายรูป นี่เฮ้ยเห็นนะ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  ขึ้น เฮ้ย กูริโกะขึ้นเลยนะฮะ นี่มีกล้องข้างในนะครับ เห็นว่ามันเก็บข้อมูลนะฮะกำหมัดหยุดนะฮะ เหมือนสัญญาณหยุดเวลาหน่วยซิลหยุด สัญลักษณ์โอเค ขึ้นมาที่กล้องค้างไว้นะฮะ มันทำอะไรวะ นี่อ๋อเล่นเพลง เล่นเพลง วันนี้ผมปิดเสียงไว้อยู่นะครับ อ่ะ เราสั่งหยุด สั่งหยุดนะฮะ นี่หยุดเรียบร้อยนะครับ โทรศัพท์ก็นะฮะ นี่เป็นหนุ่มเบาเลยนะฮะ เอานิ้วมาชี้แตะที่ปากนะครับ เพื่อทำการ mute ปิดเสียงเนี่ยเขาบอก เนี่ยไม่ต้องยื่นหน้ามานะ นั่งอยู่เนี้ย เนี่ยเดี๋ยวมา detect เนี่ยปิดเสียง นี่ นี่คือความฉลาดของรถนะฮะนอกเหนือจากคำสั่งมือแล้วนะครับ ก็ยังมีนะฮะช่วยแจ้งเตือนความเหนื่อยล้านะ โดยอาศัยกล้องตรงนี้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะฮะในการ detect ว่าเอ้ยเราขับไปง่วงหรือเปล่านะครับ ก็จะแจ้งเตือนนะฮะว่าเอ้ยเราเหนื่อยล้าแล้วต้องพักนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราลืมบางทีเราลืมหมาลืมเด็กในรถนะฮะมันมีระบบแจ้งเตือนนะหรือคล้ายๆ Sentry Mode ของ Tesla นะครับแจ้งเตือนว่าเฮ้ยมันมีความผิดปกติมีสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในรถนะครับมันก็จะแจ้งเตือนโดยการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับนี่คือความเจ๋งนะของเทคโนโลยีที่ให้มาในตัว Changan นะครับกับเทคโนโลยี Cockpit Domain Control นะครับซึ่งอยู่บนแพลตฟอร์ม อี พี เอ หนึ่ง คันนี้ เรามาลองที่นั่งเบาะแถวสองกันนะครับ โอ้โห อย่างกว้างอ่ะ นี่คือข้างหน้ามันปรับมานะ คือช่องว่างระหว่างขานะครับแถวหนึ่งแถวสองนี่เหลือเยอะนะครับ แล้วก็เข้ามาเนี่ยคือเบาะมันเอนมานั่งสบายนะ headroom นะครับก็เหลือค่อนข้างเยอะนะ นี่จะเห็นว่าความสูงนะครับทางด้านบนเนี่ยอยู่ประมาณ สิบ กว่าเซนเลยนะ กับหัวผมนะผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ คืออย่างที่บอกว่าเจ้าตัว เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ มันจะมีเฉดนะ กระจก panoramic ก็จริง แต่มีเฉดนะครับ และสั่งควบคุมได้ผ่านปุ่มกดแบบ touch screen ตรงนี้นะครับ นี่ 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 ข้างบนนี่ เออ Tesla ยังไม่ได้ให้มาเลยนะฮะ นี่ โอ้โห อ่าโอเคพอ นะครับ เดี๋ยวห้องโดยสารมืด อ่ากด นี่ คือควบคุมตรงกลางด้านหน้าแถวหนึ่งก็ได้ หรือแถวสองก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถปรับเบาะได้ นี่ ปรับเบาะได้นะ แถวหน้าจากตรง center console ตรงนี้นะครับ นอกเหนือจะมีแอร์แล้ว แยกอุณหภูมิเนี่ย ปรับปิดเปิดแอร์ได้ ปรับเบาะได้ ปรับเฉดได้นะ อยู่ตรงนี้หมดเลย นี่คือความละเอียดที่ใส่มานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าให้มาค่อนข้างครบครันมากๆเลยนะครับ กับเจ้าตัว เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับมาพูดถึงการพับเบาะสักหน่อยนะ ไหนๆก็นั่งนะ เพราะว่าพอมันเป็นสไตล์ เอส ยู วี crossover บางทีเนี่ยเราต้องแบบเอาของยาวๆมาใส่นะครับ ลองพับเบาะกันนะฮะ พับเบาะก็ดึงจากมุมนี้นะครับ นี่เบาะก็จะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ นี่ก็คือพับลงไปอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็เอาขึ้นมาอย่างนี้ นี่นะครับเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะ หลังจากที่เราดูข้างในนะครับ จะเห็นว่าจุดเด่นนะฮะก็ยังคงเป็นไฟ แอล อี ดี นะ และเป็นไฟกลีบดอกไม้สามกลีบนะครับ แล้วก็จะมี แอล อี ดี อยู่ด้านบนด้านตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่ะเรามาลองเปิดนะครับ ก่อนจะเปิดเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีกล้องด้านหลังอยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้นะน่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ การเปิดนะฮะก็คือกดเปิดตรงนี้ก็ได้ หรือเปิดจากกุญแจนะ กุญแจหน้าตาเป็นอย่างนี้ กุญแจไฮเทคนะ กดสองที ปั๊บ อ่า ปึ๊บ นี่นะฮะ โอ้โห ตรงนี้นะฮะสามารถมีใส่ที่ปิดได้นะฮะ อ๋อ แล้วก็มีลำโพงด้านหลังนี่อย่างนี้นะครับ ขอเปิดดูนะฮะ ก็จะเป็นพวกชุดฉุกเฉินลากจูงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่ ของได้ ถือว่าโอเคนะฮะ ไม่มี kick sensor นะ เสียดายเรามาดูล้อและยางกันสักหน่อยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ล้อที่ให้มานะครับ ก็คือจะเป็น สองห้าห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ พอเป็นขอบ ยี่สิบ นะฮะ แน่นอนนะครับ ความสูงมันเลยเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะอย่าลืมว่าคันนี้เนี่ย อย่างที่บอกว่าแพลตฟอร์มเนี่ย มันเป็นแพลตฟอร์ม อี พี เอ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ อ่ะ เราวัด ground clearance สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นี่แพลตฟอร์มจะเข้ามาอยู่ด้านนี้นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ด้านในคานตรงนี้นะครับ ถ้าจุดที่เตี้ยที่สุดก็คือคานอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลนะครับ หรือ สิบเก้าจุดห้า เซน ก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะ ตามสไตล์ เอส ยู วี ส่วนด้านหน้านะครับต้องบอกว่ามีความคล้ายกับเจ้าตัว L ศูนย์ เจ็ด นะครับเพียงแต่ว่าพอมันเป็น เอส ยู วี นะครับมันก็เลยจะต้องมีการยืดนะตัวกันชนหน้าให้ลงมาหน่อยนะครับตามมิติตัวรถนะแต่เทคโนโลยีแพลตฟอร์มยังคงเป็นตัวเดียวกันนะก็คือ อี พี เอ วัน นะครับหรือ อี พี เอ หนึ่ง นะครับ ก็สรุปนะครับต้องบอกว่าการเปิดตัวนะของรถยนต์ไฟฟ้าค่ายบิ๊กยักษ์ใหญ่อย่าง Changan นะครับที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอย่างแพลตฟอร์ม อี พี เอ วัน นะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์นะฮะและก็แบตเตอรี่เป็นลิเธียมเทอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าวิ่งได้นะทั้งสองรุ่นเนี่ยก็คือแบตเตอรี่เท่ากันระยะทางก็ตามน้ำหนักรถนะฮะแต่ต้องต้องบอกว่าสเปคที่เข้ามานะครับก็มาทำแค่อย่างละรุ่นนะมาลองตลาดดูว่าคนไทยจะตอบรับยังไงกันบ้างนะครับส่วนเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวอาจจะต้องมารอดูว่าราคาจะเปิดมาเป็นเท่าไหร่นะเพราะวันนี้นะตลาดรถไฟฟ้านะทั้ง เอส ยู วี Crossover และรถเก๋งไฟฟ้าค่อนข้างดุเดือดนะหลายคนก็รอลุ้นว่าจัดเต็มเทคโนโลยีให้มาขนาดนี้นะราคาจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะหลายเจ้านะเขาก็กังวลนะครับบอกว่าเอ้ยจะแข่งขันได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่า Changan น่าจะแก้เกมออกมาได้ดีก็ต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับกับเท่าตัว Deepal นะทั้ง L ศูนย์ เจ็ด และ เอส ศูนย์ เจ็ด ราคาควรเป็นเท่าไหร่ดีนะครับสามารถแสดงความเห็นตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีทดสอบขับเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูกันว่าสมรรถนะจะเป็นยังไงนะครับไว้ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ